สวัสดีนะครับพี่น้องแฟนเพลงมิตรรักทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นการแนะนำสาขาวิชาชีววิทยานะฮะ และเรามีแขกรับเชิญด้วยกันทั้งหมด 1 4 ท่านนะฮะต้องนับก่อนตกเลขสมองไปหมดแล้วนะฮะ เรามารู้จักกับพิธีกรครับพิธีกรคือเจ้าคนดีคนเดิมไม่เพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวให้แขกรับเชิญแนะนำตัวเองดีกว่านะฮะว่าเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรอย่างไรพักไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากท่านแรกครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภาวดีรามสูตนะคะ เรียกสั้นๆว่าอาจารย์กุ๊กก็ได้ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันทนีมุสิกธรรมค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่3สาขาชีววิทยาค่ะ ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ
ครับนายกฤษดาพุทธรัตน์นะครับ นักศึกษาชั้นปี3สาขาชีววิทยานะครับชื่อเล่นชื่อกฤษครับ
ค่ะ ดรมัณฑกาวีรพงศ์นะคะ หรือว่าอาจารย์หนิงค่ะ
อาจารย์กุ๊กเป็นอะไรนะฮะ
อาจารย์กุ๊กเหรอคะ
อาจารย์กุ๊ก
เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาชีววิทยาค่ะ
เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
อาจารย์หนิงเป็นอะไรนะฮะ
ประจำหลักสูตรเช่นเดียวกันค่ะ
สบายดีใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
สบาย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นอะไรแบบ
สบาย สบายดีมากๆ
สองคนนี้ครับเป็นอะไรฮะ ปี2ปี3ปี4ปีไหนนะ
ชั้นนักศึกษาชั้นปีที่ 3
ปี 3
ปี
ครับ
ค่ะ
3ปี3เหมือนกัน
ค่ะ
เราก็คิดว่าปี4เราเล่นแบบมีประสบการณ์ไงแบบดูแบบมีความรู้ ใช่ไหม ทีนี้มา <laughs> หลังจากแนะนำตัวเองกันคร่าวๆแล้วนะฮะเรามา พูดคุยเกี่ยวกับการรับสมัครนักศึกษาใหม่ในปีการศึกษา 2565 ที่กำลังเปิดรับอยู่ณขณะนี้ดีกว่าว่าชีววิทยาเนี่ยมีเกณฑ์ การรับนักศึกษายังไงบ้างนะครับคุณสมบัติของนักศึกษาต้องเป็นคนแบบไหนสวยหล่ออะไรแบบไหนโปรไฟล์ยังไงนะฮะ โฆษณากันนิดนึง
ว่าที่นะคะนักศึกษาสาขาชีววิทยาของเรานะคะที่เราจะเปิดรับนะคะก็คือจะต้องสำเร็จนะคะชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่6นะคะแผนวิทย์คณิตค่ะนะคะแล้วก็มีเกรดเฉลี่ยสะสมนะคะ
ครับ
เกินประมาณ 2.00 ขึ้นไปค่ะ
20ต่ำกว่านิดหน่อยได้ไหมฮะ
อาจจะมีการพูดคุยกันหลังไมค์ได้
แต่ คืออยากเรียนมากอยากเรียนชีวะ เกิดมาเพื่อชีววิทยาแต่ว่าเกรดฉันไม่ถึง
ค่ะค่ะถ้าเกิดว่ามีความตั้งใจจริงอย่างยิ่งขนาดนั้นนะคะเราก็จะมาปรึกษากันแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่จะเปิดรับนั่นเองค่ะ
มีโอกาสนะฮะ ครับ
<laughs> ค่ะ
เรียนสายวิทย์คณิต
ใช่ค่ะ
อย่างต่ำประมาณ
2.00 ขึ้นไปค่ะ
2.0 ขึ้นไปต้องจบม .6 ก่อนม .4 ไม่ต้องมาก่อนนะฮะเรียนให้จบม .5 ม .6 ก่อนอย่าเรียน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
คุณสมบัติอื่นๆ พิจารณา port อย่างไรบ้างต้องแบบโอ้ยต้องแบบเป็น
อืม
มีผลงานระดับนานาชาติระดับ universe เลยไหมฮะ
จริงจริงๆจากประสบการณ์นะคะที่ร่วมกันเป็นกรรมการในการประเมินนะคะ portfolio เอยในรอบแต่ละรอบต่างๆนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะนักศึกษานะนักเรียนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะมาสมัครอยู่แล้วเนาะเขาก็จะมี ผลการเรียนนะคะอย่างเช่นในระดับชีวะก็2 3 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงเราก็อาจจะมีการมีแนวคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อเป็นการประมวล
ครับ
นั่นเองว่าเขามีความชอบเกี่ยวกับชีววิทยามากแค่ไหนค่ะส่วนใหญ่ก็คือตั้งใจที่จะเข้ามาค่ะค่ะ
ครับ ครับ ตั้งใจไว้ก่อนนะฮะ
<laughs> ตั้งใจไว้ก่อนค่ะ
ตั้งใจไว้ก่อนส่วนได้ไม่ได้เดี๋ยวกรรมการซึ่งก็อาจจะเป็นหนึ่งในสองท่านนี้หรือทั้งสองก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
<laughs> ได้ค่ะได้ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันว่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ยแต่ละชั้นปีเรียนแตกต่างกันยังไงบ้าง ครับ
ค่ะก็คือ ในของ ในหลักสูตรนะคะถ้าที่มีการคุยกันนะคะพอปีหนึ่งก็จะเรียนเกี่ยวกับเป็นพวกพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับชีววิทยานะคะชีววิทยาพื้นฐานชีววิทยาเบื้องต้นนะคะปฏิบัติการชีววิทยาเบื้องต้นหรือแม้กระทั่งในศาสตร์ของทางเคมีก็มีเช่นเดียวกันนะคะเป็นเชิงพื้นฐานฟิสิกส์นะคะคณิตศาสตร์แคลคูลัสนะคะแล้วก็จะมี
ครับ
ศาสตร์ของสาขาศึกษาทั่วไปนะคะอันนั้นก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักศึกษานั่นเองนะคะ
ครับ อันนี้เฉพาะปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ปีหนึ่งใช่ค่ะปีหนึ่ง
ฟิสิกส์เคมีนี่จะไม่ตามเราไปในปีสองปีสามปีสี่ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะเราจะเรียนแค่พื้นฐานในช่วงแรกเท่านั้นค่ะหลังจากนั้นปีสองปีสามไปก็จะเป็นศาสตร์สาขาของชีวะเฉพาะทางขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็น
ตั้งแต่ปีสองเป็นต้นไปเนี่ยเน้นชีวะ
สองสามสี่ใช่ค่ะก็จะเป็นจุลชีววิทยาเอยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเอย
ครับ
เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ จุลชีววิทยาอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะการสาหร่ายวิทยาอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะเป็นทั้งในศาสตร์ที่เป็นหลักแล้วก็เป็นประยุกต์นะคะก็จะเรียนยาวไปจนถึงปี3
ครับ ครับ
นะคะพอเป็นปี4ก็จะเป็นในรายวิชาของที่เป็นโครงงาน โครงงานทางชีววิทยานะคะอันนี้ก็จะให้นักศึกษานะคะ สามารถที่จะเสนอหัวข้อที่เราสนใจนะคะแล้วก็มาปรึกษาอาจารย์ประจำหลักสูตรได้ว่าถ้าสนใจจะทำเรื่องนี้หนูจะต้องปูพื้นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมไปถึง
คือ ครับ
มีการไปศึกษาดูงานแล้วก็มีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพด้วยค่ะนะคะ ในของสาขาชีววิทยาค่ะ
ครับคือ
ชั้นปีที่สี่
ก้าวนี้ต้องถามไว้ก่อนว่าเคมีฟิสิกส์เนี่ยจะตามไปไหมเพราะหลายๆคนนะฮะอาจจะเป็นเหมือนก้าวน้องๆเนี่ยเหมือนพี่ก้าวคือเรา
ค่ะ
เราหัวคำนวณไม่ได้ฮะ แคลคูลัสอะไรเอ่ยเราไม่ได้จริงๆนะฮะเคมีอะไรเอ่ยสูตรอะไรนะ H2O จำได้อย่างเดียวฮะ
อ่า
H2O ที่เหลือคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ใช่ค่ะที่สำคัญต้องทำได้
ฟิสิกส์โปรเจคเตอร์โปรเจกตรงโปรเจกตาย
อืม
ตายจริงๆฮะดับสนิทไม่รู้อะไรเลยดังนั้นเลยต้องถามเลยว่า
ค่ะ
แค่พื้นฐานตอนปีหนึ่งอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าดังนั้นจบปีหนึ่งปุ๊บเราก็จะไปลงชีวะในเชิงลึกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่เป็นเฉพาะใช่ค่ะเป็นเฉพาะทางไปค่ะ
โอเคฮะค่อยสบายใจหน่อย
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ครับ พูดถึงเรื่องการเรียนปีหนึ่งปีสี่แล้วถามน้องๆบ้างดีกว่าน้องๆนั่งแบบเมื่อไหร่จะถามฉันพี่ก้าวเธอควรจะถามเราได้แล้ว ความรู้สึกตอน เรียนมัธยมนะฮะกับตอนเรียนมหาวิทยาลัย ต่างกันยังไงบ้าง
ต่างกันค่ะในเชิงของการใช้ชีวิตหรือการเรียนนะคะ การใช้ชีวิตเหมือนเรามาอยู่คนเดียวนะคะ มาอยู่หอ
ไม่มีเพื่อนคบบ้างเลยเลยฮะ
มีค่ะ ก็ค่ะเราก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ส่วนการเรียนเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบในด้านการส่งงานทำงานส่งอาจารย์ค่ะ เหมือนกับว่า
แสดงว่าตอนมัธยมไม่ส่งตอนมหาลัยส่ง
ส่งค่ะ ส่งค่ะ
โอเคฮะ ขอโทษต่อเลย
ค่ะก็ต้องมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นค่ะ เหมือนกับว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่ มากขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้นค่ะ
ครับ
ที่มองไปคือฉันจบแล้วพูดเลย
ครับก็ทางไอตอนมัธยมกับ <coughs> มหาวิทยาลัยก็ต่างกันมากครับในเรื่องของความรับผิดชอบ หน้าที่ที่แบบมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจมากขึ้นเลือกการเรียนแบบ เป็นตัวเองมากขึ้นในสิ่งที่เราสนใจมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราอ่ะก็คือแบบถ้าเรามีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจในรายวิชาต่างๆเนี่ยเราก็สามารถปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาโดยตรงหรืออาจารย์ในหลักสูตรได้นะครับ
ย้อนกลับไปให้ระลึกความจำตอนม.6 กันดีกว่า ตอนนั้นทำไมถึงเลือกชีววิทยาอ่ะครับ
ค่ะเพราะหนูคิดว่า สาขาชีววิทยานะคะ เป็นความฝันของหนูค่ะหนู อยากทำงานด้านนี้ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านนี้นะคะ เรามีทางเลือกได้หลายทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ หรือบุคลากรทางการศึกษา หรือว่าการทำงานในศูนย์วิจัย หรือว่าการทำงานเกี่ยวกับ นักวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งชีววิทยานะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับตัวเราหมดเลยค่ะ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนมนุษย์สัตว์พืชนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นจุลินทรีย์ก็ได้ค่ะ แล้วในปัจจุบันนะคะ ก็คืออาจจะมีตอนนี้ค่ะ สถานการณ์โควิดระบาดหนักมากนะคะทำให้เรานะคะได้รู้ว่า ไวรัสโควิดเนี่ยค่ะหน้าตาเป็นยังไงเมื่อ
แล้วตกลงไวรัสโควิดหน้าตาเป็นยังไงฮะ
เป็นไวรัสกลมๆค่ะ แล้วก็มีสไปกี้รอบๆค่ะอันนั้นค่ะ
โอเคฮะสไปกี้พอแล้ว ศัพท์แบบนี้เราขอผ่านนะผ่านนะศัพท์
เป็นพวกหนะปุ่มหนามนะครับสไปซ์เป็นปุ่มหนาม
อ๋อเป็นน้ำนี่เอง
ค่ะนั่นแหละค่ะใช้ตัวนั้นนะคะยึดเกาะเราค่ะแล้วก็ปล่อย RNA ลงไปในตัวเราค่ะทำให้เราค่ะติดเชื้อได้
โอเค โอเคฮะพี่ก้าวติดเชื้อหรือยังฮะ
ยังค่ะ
แน่ใจเหรอ <laughs> ต่อครับในมุมมองของน้องกิตฮะตอนม.6 เนี่ยมอง ชีวะยังไง
ก็ ชีในระดับตอนม.6 นะครับก็เป็นวิชาพื้นๆนะครับก็ชอบในทางงานของชีวะมันทำให้แบบมันรู้สึกสนใจครับสิ่งมีชีวิตเกี่ยวกับ เป็นแบบน่าอัศจรรย์นะครับเป็นคนที่ชอบเมื่อก่อนก็คือเป็นคนที่ชอบดูสารคดีเกี่ยวกับสัตว์หรือต่างๆอะไรพวกนี้ครับพอมาเรียนชีวะมันทำให้เราเฮ้ย เราชอบอะเราชอบมากขึ้นทำให้เราแบบเออรู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดเวลาเลยว่าแบบเห็นสัตว์ต่างๆการกลไกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ ติดอยู่คำเดียวฮะตะกี้อาจารย์กุ๊กครับ วิชาพื้นๆนะฮะชีววิทยา อยากไปดูเกรดน้องกิตจังเลยฮะวิชาพื้นๆเนี่ย
มันแบบมันก็ไม่มันก็ยากในระดับหนึ่งแต่ว่ามันแบบพื้นฐานของชีวะเพื่อจะไปต่อในมหาลัยนั่นนะ
อย่าให้รู้ว่าติด I ติด E นะ อาจารย์กุ๊กนี่กลับไปลบเกรด A ออกเลยฮะเธอว่าวิชาของฉันพื้นๆใช่ไหมเอาไปเลย E มันทำแบบนี้ไม่ได้ฮะขึ้นอยู่กับการเอาความสามารถนี้ต่อไปนะฮะ คิดว่า ถามในอาจารย์บ้างดีกว่าว่าชีววิทยาในปัจจุบันนะฮะชีววิทยาในปัจจุบันเนี่ย มันยังสำคัญอยู่ไหม ยังมีความเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเราอยู่ไหมฮะชีววิทยายังจำเป็นต้องเรียนไหมขนาดนั้นไหม
อืมนะคะ ถ้าเกิดว่าถามถึงความสำคัญแล้วก็มีความ จำเป็นต้องเรียนไหมนะคะตรงนี้โดยส่วนตัวนะคะคิดว่าจำเป็นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าชีวะมันก็คือสิ่งก็คือชีวิตนั่นเองนะคะพอชีวิตเสร็จปั๊บตรงนี้มันก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่รอบๆตัวเราเลยนะคะซึ่งตรงเนี้ยวิชาตรงนี้ค่ะวิชาชีวะตรงนี้ค่ะก็จะไปเคลียร์
ครับ ครับ ครับ
ในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราทราบนะคะข้อมูลที่ถูกต้องตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปปรับกับสถานการณ์จริงในปัจจุบันเหมือนกับที่น้องจันได้กล่าวไว้เมื่อกี้นั่นเองก็คือกรณีของการเกิดโรคระบาดโควิด -19 นั่นเอง
จันกำลังคิดอยู่ว่าเรากล่าวอะไรไปวะ
ครับ
<laughs> จันกุ๊กก็ปล่อยมาอย่างที่น้องจันกล่าวไปฉันกล่าวอะไรไปเหรอคะอาจารย์ ครับ ทีนี้ข้อดีข้อเด่นเลยดีกว่าที่คิดว่าชีววิทยาเนี่ยฮะ เด่นกว่าสาขาวิชาอื่นๆในมหาวิทยาลัย เด่นกว่าคณะอื่นๆในมหาวิทยาลัยหรือเด่นกว่าสาขาวิชาเดียวกันของมหาวิทยาลัยอื่นมีอะไรบ้างฮะ
สำหรับข้อดีนะคะจุดเด่นของสาขาชีววิทยานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนั่นก็คือว่าจะเป็นหลักสูตรที่สามารถที่จะผลิตบัณฑิตนะคะจบได้ภายใน3
ครับ
ปีครึ่งค่ะ
3 ปีครึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นของหลักสูตรเราเลยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับหลักสูตรเดียวกันชีวะอื่นๆชีววิทยากับมหาลัยราชภัฏนะคะในเครือภาคใต้ตรงนี้นะคะ
ครับ
อันที่สองก็คือว่าศักยภาพของอาจารย์นะคะน้องกิตขานั่นก็คือว่าอาจารย์หลักสูตรเนี่ย
น้องกิตคนนี้ฮะนี่น้องก้าว
อ๋อน้องก้าว ค่ะน้องก้าว ขออภัยค่ะน้องก้าวค่ะ ก็คือว่าอาจารย์หลักสูตรนะคะก็จะจบปริญญาเอกนะคะ100%เลยนะคะที่สำคัญก็คือ
ฮะ
อะไรครับ
ที่สำคัญก็คืออะไรฮะคำนี้มันต้องออกมาแล้วใช่ไหม
คืออะไรคะ ใช่ค่ะ
สวย
สวยทุกท่าน
ผม อวยให้แล้วนะฮะ
นะครับครับอันนี้ก็คือข้อที่2นะครับข้อที่3ก็คือว่านะคะในส่วนของเครื่องมือนะคะอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะทางหลักสูตรก็จะมีความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระดับพื้นฐานนะคะแล้วก็จนตลอดจนนะคะระดับขั้นสูงตรงนี้ของเราก็จะรองรับนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้นักศึกษาเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็
ครับ
ปฏิบัติได้จริงอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ข้อที่4นะคะจริงๆก็คือทั้งหลักสูตรนะคะเราสนับสนุนให้นักศึกษาเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองนะคะนอกเหนือจากด้านการเรียนการสอนนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะที่เขาจะสามารถเข้าไปร่วมแล้วก็ทำให้เขาได้เรียนรู้นะคะเพิ่มพูนประสบการณ์เพิ่ม เขาเรียกว่ามีเพื่อนมากขึ้นนะคะแล้วก็สร้างความรับผิดชอบให้ตัวเองมากขึ้นอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นจุดดีนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะแล้วก็ข้อที่5เนี่ยค่ะก็คือว่า จะอยู่ใกล้บ้านด้วยกรณีที่ นักเรียนนะคะมีความสนใจที่จะเรียน ในจังหวัดตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใกล้เคียงตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นช้อยที่ดีหนึ่งนะคะเพื่อก็คือจะเป็นทางเลือกที่ดีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จะช่วยในส่วนของการประหยัดค่าใช้จ่ายทางบ้านอะไรด้วยนะคะครับ
ครับ มาถึงเรื่องเรียนกันมาเยอะแล้วเรามาพูดถึงว่า เข้ามาแล้วเรียนอย่างเดียวไหมหรือว่าทำกิจกรรมด้วยอันนี้ถามน้องๆดีกว่านะฮะว่าทำอะไรบ้างนอกจากเรียนนะฮะ
ก็มีทั้งเรียนตามปกติแล้วก็มีกิจกรรมควบคู่กันไปนะครับ
ครับ
ก็ทางด้านกิจกรรมก็จะมีทางแบ่งกัน กิจกรรมทางทนุบำรุงศาสนาหรืออบรมต่างๆในภายในคณะหรือสาขานะครับ
ครับ
ก็อย่างเช่นรายวิชาสัตววิทยานะครับก็จะเป็น มีการจัดอบรมการลองสัตว์ทะเลนะครับหรือแม้กระทั่งทางพฤกษศาสตร์ก็จะมีการจัดกิจกรรมอบรมวาดภาพทางพฤกษศาสตร์นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนอก
ตะกี้มีอะไรนะฮะเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับศิลปะแล้วก็ไปทะเลเลยนะฮะ
ใช่ครับ
พี่ก้าวกำลังจะเชื่อมโยงไปว่าไป
อ่า
เรียนควบคู่กัน
ควบคู่กันครับ
อ๋อควบคู่กัน
นอกเหนือจากการเรียนการสอนก็ยัง
อ๋อพี่ก้าวกำลังคิดว่าเฮ้ยน้องจะไปว่ายน้ำในทะเลไปไหว้พระในทะเลด้วย
ก็กิจกรรมทนุบำรุงศาสนาก็เป็นพวกประเพณีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เวียนเทียนแห่พระขึ้นธาตุหรือไม่ก็ให้ทานไฟนะครับทำบุญให้ทานไฟ ครับ
ค่ะแล้วก็มีการตักบาตรทำบุญในวันสำคัญต่างๆเช่นวันราชภัฏ ค่ะการวันสดุดีราชภัฏอะไรอย่างนี้
วันลอยกระทง ไม่หลุดนะโอเค
ค่ะก็ให้ทานไฟค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมกีฬาสีระหว่างคณะค่ะจัดขึ้นมีการประชุมเชียร์ในภายในคณะกันเองค่ะ มีการรับน้องต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ
รับน้องนี่เราไม่ได้ทำร้ายน้องใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ฮะนะฮะ
เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ครับ
กิจกรรมสร้างสรรค์นะฮะ
สานสัมพันธ์พี่กับน้องค่ะ
เรายกเลิกแล้วนะกิจกรรมที่แบบเป็นระบบเผด็จการเรายกเลิกใช่ไหมฮะ
ทำความรู้จักกัน ค่ะ
พี่ก้าวพูดถึงกิจกรรมของนักศึกษาที่เป็นระบบแบบนั้นนะครับพี่ก้าวไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นๆอ่ะทีนี้นะครับ คำถามเนี่ยนี่ประเด็นสำคัญเลยนะฮะ ชีววิทยา จบไปทำอะไร จบไปทำอะไร เอาความคิดนักศึกษาก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปถามอาจารย์ว่าเราเรียกคิดว่าจบไปทำอะไร
ก็มีทางเลือกได้หลายทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ในด้านการศึกษา นักวิทยาศาสตร์ค่ะไม่ว่าจะเป็นในบริษัทเอกชนหรือเกี่ยวกับรัฐต่างๆนะคะเป็นบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูอาจารย์ได้เลยค่ะ เราก็สามารถใช้ความรู้เนี่ยค่ะต่อยอดลงไปได้ เช่นการไปเรียนต่อเป็นปบัณฑิตค่ะเพื่อให้ได้ออกมาแล้วก็ไปสมัครเป็น บุคลากรทางการศึกษาเป็นครูนะคะ
ต่างๆนะครับไปทำงานโรงงานต่างๆนะครับ
ฝั่งอาจารย์บ้างว่าเด็กๆเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะไปทำแบบเนี้ยไปได้ไหมฮะ ลู่ทางทำอะไรได้บ้าง
อ๋อไปได้แน่นอนเลยครับพี่ก้าวครับคือด้วยว่าของเราเนี่ยค่ะพอจบไปอะค่ะก็คือว่าหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของนักวิจัยนะคะก็คือนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสามารถที่จะทำงานได้ในหน่วยงานราชการนะคะหรือว่าเอกชนก็ได้นะครับ
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
อันที่สองก็คือว่าบุคลากรทางการศึกษานั่นเองนะคะซึ่งตรงเนี้ยเรามีความรู้พื้นฐานชัดเจนอยู่แล้วแค่ว่าเราจะไป
มีโอกาสได้ไปทำงานก่อนคนอื่นเขานะคะ
ครับ
เปิดโอกาสให้ตัวเองนั่นเองนะคะ ประเด็นที่2ก็คือ ทางหลักสูตรของเรานะคะ ก็มีคณาจารย์ที่ค่อนข้างที่จะพร้อมนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วสวย 100% นะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขานั่นเองนะคะ ที่เราสนใจนะคะที่คุณสนใจนะคะ สามารถที่จะ เข้ามาทำเข้ามาเรียนนะคะ เพิ่มเติมความรู้นะคะ แล้วก็มาเป็นครอบครัวชีววิทยาด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆได้ฝากสักหน่อยเนาะเชิญชวนน้องๆนะคะ
ฝากเลยฮะ
ครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับมาเป็นครอบครัว Biology ร่วมกันนะครับอยากให้น้องๆมาสมัครเยอะๆครับเพราะสาขาเนี้ยนะครับอยู่ร่วมกันอย่างเป็นพี่น้องนะครับ มีสายรหัสต่างๆนะครับให้คำปรึกษามีอาจารย์ที่มีคุณภาพ นะครับ
และสวย
ใน <laughs> ใช่ครับสวยด้วยครับอาจารย์ ขาดไม่ได้ครับคำนี้
ค่ะอยากให้น้องๆทุกคนนะคะสนใจแล้วก็สมัครกันมาเยอะๆนะคะที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ เราอยู่กันเป็นครอบครัวอบอุ่นนะคะในการมีการต้อนรับอย่างดีเลยค่ะมีการแนะนำการใช้ชีวิตหรือแม้แต่การเรียนนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะสมัครกันเข้ามาเยอะๆค่ะเราจะมีกลุ่มไลน์หรือเพจ Facebook นะคะสาขาชีววิทยาสามารถแอดเข้ามาได้เลยนะคะ
กลุ่มไลน์เพจ Facebook นี้จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวจะแปะลิงก์แปะ
ได้ค่ะ
QR code ไว้ใต้คลิปเนาะ นะครับก็พี่เจ้าสรุปสั้นๆนะฮะ2ประเด็นหลักๆจบก่อน 3.5 ปีและอาจารย์สวย นะฮะ 3.5 ปีคือเพื่อนจบ 4 ปีสั้นๆคนอื่นเขาจบ 4 ปีเราจบ 3.5 ปีเรามีเวลาหางานก่อนอีกครึ่งปี
ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชาชีววิทยานะครับก็ต้อง ลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับพี่ก้าวในคลิปต่อๆไปนะครับ EP ต่อๆไปจับสาขาวิชาอะไรบ้างต้องติดตามกันต่อไปนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บาย